วันนี้เอาเหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับ สูตรปลารวมนะครับ ผสมกับขนมปังสดนะครับนะฮะ มาลุ้นกันดูว่าวันนี้จะหมานไหมนะครับ มาแล้วครับ ตะเพียน ตะเพียนมาอีกแล้วนะฮะ เหยื่อตกปลารวมนะฮะ สูตรปลารวมนะฮะ ตะเพียนไซส์ควายมาอีกแล้วครับ ตะเพียนมาอีกแล้วครับเนี่ยฮะ ตะเพียน ตะเพียนตัวใหญ่นะครับ มาอีกแล้วนะฮะ โอเคครับ ผลงานสูตรปลารวมนะครับนะฮะ ผสมกับขนมปังป่นนะครับ นะ ผลงานที่ได้วันนี้นะครับ มีทั้งยี่สก มีทั้งตะเพียน มีทั้งนวลจันทร์ แล้วก็ปลานิลนะครับ